คุณขวัญชัยยิ่งเจริญถาวรชัยหรือว่าคุณปิง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็มาในห้องส่งสดๆเลยนะคะ
ครับ
ขอเรียกคุณปิงเลยเนาะ
ดีกว่าครับพี่
ดีกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับเรียกสบายๆฮะ
สบายสบายก็เป็นหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงอายุยังน้อยอยู่ แนะนำตัวหน่อยเมื่อสักครู่บอกไปแล้วเบื้องต้นว่า จบคณะสังคมวิทยาจากรั้วธรรมศาสตร์ทำงานอะไรมาก่อน แล้วก็แล้วก็ตอนนี้เห็นบอกว่ามาเริ่มลงทุนอสังหาริมทรัพย์ ที่มาที่ไปของตัวเองอะค่ะ
โอเคครับก็เอ่อของผมเนี่ยชีวิตผมเริ่มจากจากตอนที่จบที่ธรรมศาสตร์นะครับคณะสังคมวิทยาเนี่ยแล้วก็เริ่มต้นทำงานเป็นเอ่อพนักงานขาย
ค่ะ
นะครับอยู่ในวงการเหล็กก็เอ่อเป็นพนักงานขายเนี่ยอยู่ประมาณหกปี
ขายเหล็กเหรอคะ
ขายขายเหล็กใช่ครับขายเหล็กแต่ว่าสิ่งที่ผมขายเนี่ยก็คือว่าเอ่อขายเหล็กใน
โอ้
โปรเจกต์ที่มันเป็นเมกะโปรเจกต์ยกตัวอย่างเช่นขายให้กลุ่มเอ่อทำรถไฟฟ้าสร้างโรงงานสร้างโรงโรงไฟฟ้า
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
สร้างโรงกลั่นน้ำมันเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับ
อืม
ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเอ่อในช่วงที่ทำงานวงการเหล็กแล้วก็ขายโปรเจกต์ใหญ่เนี่ยเพราะว่า volume มันเยอะมากเราขายเป็นร้อยล้าน
ค่ะ
ก็ทำให้ตอนนั้นเนี่ยเงินเดือนเนี่ยค่อนข้างเยอะ
อือหือ
คือเงินเดือนผมเนี่ยแตะหกหลักตั้งแต่ผมอายุยี่สิบสี่
โอ้
นะครับแต่ว่าสิ่งที่มันน่าสนใจกว่านั้นคือว่าคุณเชื่อไหมว่า แต่หกหลักอายุยี่สิบสี่เนี่ยเราคิดว่าเราสำเร็จแล้ว
ค่ะ
แต่ว่า
ตอนที่เราคิดตอนนั้น
ตอนที่นั้นเราคิดตอนนั้นเราคิดว่าเราสำเร็จแล้วแต่ว่าเราหันกลับไปเนี่ยคุณพี่ศรีเชื่อไหมว่า
อือหือ
เงินเก็บเนี่ยไม่มีเลย
อ้าว
ไม่มีเหลือเลยเป็นเรื่องแปลกมาก
กับหกหลักนี่เหรอคะค่ะ
คือเป็นเรื่องที่แบบว่าคนส่วนมากเนี่ยฟังเราจะไม่ไม่เข้าใจอย่างแรงเลยว่ามันจะเป็นไปได้ยังไง
ไม่ไม่เข้าใจไม่เชื่อ แล้วก็ร้องอ้าว หายไปไหนอะ
ใช่ครับจริงๆแล้วผมมาค้นพบทีหลังว่าได้หาเงินได้เท่าไหร่ไม่สำคัญ
ค่ะ
สำคัญที่ว่าเหลือเก็บเท่าไหร่อันนี้สำคัญมากๆฮะ
อื
สำคัญที่ว่าเหลือเก็บเท่าไหร่
ม ค่ะ
ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปก็คือว่าเออเรารู้สึกว่าเราจะต้องทำอะไรบางอย่างแหละเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ย
อือหือ
สำเร็จมากขึ้น
คิดตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ก็คือว่าเออได้แรงบันดาลใจอ่านหนังสือโรเบิร์ตคิโยซากิพ่อรวยสอนลูกซึ่งหลายๆคนก็อ่านกัน
อ่าฮะ ค่ะ
แล้วเราก็เขาบอกว่าวันนี้เนี่ยถ้าคุณอยากจะรวยเนี่ยคุณต้องลงทุน
อือหือ
คุณต้องลงทุนเราก็เลยเริ่มหาช่องทางในการลงทุน
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยลงทุนเนี่ย เอ่อถ้าพูดถึงการลงทุนเนี่ยคนก็จะนึกถึงการลงทุนหุ้น
อืม
ซึ่งการลงทุนหุ้นเนี่ยเป็นอะไรที่เอ่อสำหรับคนใหม่เนี่ยเวลามองเข้าไปมันก็ดูน่าตื่นตาตื่นใจและน่าตื่นเต้นที่ที่จะเข้าไป
ถูก ใช่
เพราะว่าคนที่ลงทุนหุ้นเนี่ยเราก็ดูเขาว่าเฮ้ยเขาก็แบบแต่งตัวดีนะแล้วก็น่าจะมีเงินรวมถึงคนที่เรารู้จักเนี่ยลูกค้าเราเขาก็ลงทุนหุ้นกันทั้งนั้น
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นเนี่ยน่าจะเป็นคำตอบของเรา
อือหือ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า เอ่อเนื่องจากผมเนี่ยไม่มีเงินเก็บ
อ๋อ
คือ เอ่อเงินเดือนประจำเยอะก็จริงแต่รายจ่ายประจำเยอะก็เยอะ
ค่ะ ก็เยอะตามไปด้วยเออ
เยอะตามเหมือนกันนะครับคือเงินเก็บผมเนี่ยสักหนึ่งแสนตอนนั้นเนี่ยก็ยังไม่มีเลยด้วยซ้ำแล้วก็เออผมคุยกับรุ่นพี่ที่ที่ทำงานเขาบอกว่าคุณรู้ไหมถ้าลงทุนหุ้นเนี่ยนะ
ค่ะ อือหื อ
ผลตอบแทนในตลาดเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี
ค่ะ ที่เขาแนะนำตอนนั้น
ใช่คุณเขาถามผมว่ามีเงินเก็บเท่าไหร่ผมบอกว่าผมมีแค่สามหมื่น
อือฮึ
เขาบอกสามหมื่นเนี่ยนะถ้าคุณลงทุนไปปีหนึ่งเนี่ยคุณคุณได้สิบเปอร์เซ็นต์ได้เท่าไหร่ฮะ
อ่าฮะ
สามพันต่อปีนะถ้าต่อเดือนเนี่ยตกประมาณสองร้อยกว่าบาท
ค่ะ โอ้โห
เพราะฉะนั้นหุ้นเนี่ยไม่น่าใช่ทางของเรา
อ่าฮะ
แต่ตอนนั้นเนี่ย เนื่องจากเราไม่มีความรู้อะไรเลย
ค่ะ
เราก็ เราก็ฟังเขาแล้วรู้สึกว่าโหมันลำบากจังเลย
อือฮึ
หุ้นเนี่ยมันเป็นเป็นไปได้ยังไงแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยพอผมเริ่มเป็นนักลงทุนเต็มตัวเนี่ยเริ่มมีความรู้มากขึ้น
ค่ะ
เราเริ่มรู้ว่ามันมันเป็นไปได้
มันเป็นอย่างนี้มันเป็นไปได้แน่
ทีนี้ตัดมาตรงที่ว่าตอนณตอนนั้นนะผมรู้สึกว่าหุ้นเนี่ยยังไม่ใช่ทางของผม
ค่ะ
แล้วผมก็เลย search ในอินเทอร์เน็ต
อือฮึ
search ในอินเทอร์เน็ต
หาข้อมูลอยู่เรื่อย
ใช่ครับเอ่อผมพิมพ์คำว่าเรียนการลงทุน
ๆอ๋อ
ผมหาคือเนื่องจากว่าเราต้องการหาความรู้
ต้องเรียนด้วยเหรอคะ
เรียนเรียน
อ๋อเรียนเหรอคะอ๋อ
เรียนหา
<laughs> นึกว่ามีกอไก่เข้าไป
การลงทุน
เรียนการลงทุน
ใช่ครับแล้วผมก็ไปเจอ
ค่ะ
เอ่อใน Google เนี่ยมันเด้งขึ้นมาว่าลงทุนอสังหาริมทรัพย์
อ๋อ
โดยไม่ใช้เงินแม้แต่บาทเดียว
มันเด้งอันดับต้นๆเลยใช่ไหม
พอมันเด้งมาปุ๊บเนี่ยตอนนั้นเนี่ยวินาทีแรกเลยผมคิดว่าเฮ้ย
เป็นไปได้ไง
ถ้ามันจริงขึ้นมานะ
อ่าฮะ
ถ้ามันทำได้จริงๆขึ้นมานะโหชีวิตเราเนี่ยจะต้องดีขึ้นมากๆนะครับ
ค่ะ อือฮึ
ก็สิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าก็ไปเรียนแล้วก็ ลงมือทำแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ตามที่เราเห็นเลยใช่ไหม
ถูกต้องครับ
จากใน Google ครั้งแรกเลย
ใช่ครับแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหลังจากที่เรียนเสร็จแล้วลงมือทำเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
เอ่อ ภายในสามเดือนแรกเนี่ยผมซื้ออสังหาได้ห้าล้าน
สามเดือนแรก
ซื้ออสังหาได้ห้าล้านโดยที่ไม่มีตังค์สักแสนเลยนะฮะ
ก่อนที่จะเป็นนักลงทุนเต็มตัวตอนนั้นเนี่ยมีใครเป็นที่ปรึกษาแบบส่วนตัวไหมนอกจาก Google แล้วเนี่ย
มีใครก็มีที่เราไปเรียนสัมมนามาเนี่ยนะฮะมีโค้ชที่คอยสอน
อ๋อมีอยู่
มีโค้ชที่คอยสอนคือเขาจะบอกว่าคืออย่างนี้ครับ เอ่อที่ผมลงซื้อเนี่ยห้าห้าล้านเนี่ยโดยที่ไม่ได้ใช้เงินของตัวเองเนี่ยหลักการในการลงทุนเนี่ยผมจะมาแชร์ให้ฟังนะครับก็คือว่า
ค่ะ อือฮึ
เอ่อมันมีอยู่สามข้อในการลงทุนอสังหา
ค่ะ
ก็คือว่าคุณต้องทำกำไรตั้งแต่ตอนซื้อ
ตอนแรกเลยใช่ไหม
ข้อที่หนึ่ง
อ่าฮะ
ซึ่งเป็นเสน่ห์ของอสังหานะครับ
อือฮึ
หมายความว่า ยกตัวอย่างเช่นราคาอสังหาที่ผมซื้อเนี่ยราคาตลาดมันอยู่ที่ห้าล้านหก
ค่ะ
ผมซื้อที่สี่ล้านสอง
อือฮึ
นั่นหมายความว่ากำไรตั้งแต่ตอนซื้อล้านสี่ถูกไหมครับพี่ซี
อือฮึ
คือกำไรตั้งแต่ตอนซื้อล้านสี่นี่คือหัวใจสำคัญ
ค่ะ
ที่ในอสังหาเนี่ยถ้า มันมีอยู่
อือฮึ
นะครับแล้วก็โอกาสแบบนี้มันมีอยู่เยอะมาก
ช่วงตรงนี้มันจะมีทักษะอะไรบางอย่างไหมสำหรับการที่เราเออทำไมถึงซื้อราคานี้ได้อะไรเงี้ย
โอเคอสังหาจริงๆแล้วเนี่ยเออผมพูดตรงๆว่ามันเป็นเรื่องของการทำงานหนัก
อือฮึ
เพราะว่าไอ้ดีลดีๆที่มันเข้ามาเนี่ยมันไม่ได้ลอยเข้ามา
ค่ะ
ดีลดีๆที่มันเข้ามาเนี่ยมันมาจากการที่เราทำงานหนักเราออกไปคุยกับคนเยอะมากเราออกไปดูอสังหาเป็นสิบที่ห้าสิบที่แปดสิบที่ร้อยที่
อืม ค่ะ
กว่ากว่าเราจะได้มาอันหนึ่งแต่ว่า ผมมองว่าการลงทุนที่ดีเนี่ย ในช่วงแรกเนี่ยก็คือการลงทุนด้วยเวลาของเราก่อน ก่อนที่จะลงทุนด้วยเงินของเราลงทุนด้วยเวลาในการศึกษาหาความรู้ก่อน
อืม ค่ะ
นะครับ ก็
อืม
มันทำให้ผมได้อันนั้นมา แล้วก็อันที่สองเนี่ย ในการลงทุนอสังหาเนี่ยคุณจะต้องเอ่อสามารถ ตอนที่คุณถืออสังหาอยู่นั้นเนี่ยคุณต้องสามารถทำเงินกับมันได้ด้วย อันนี้คือกฎข้อที่สองที่สำคัญมาก
อือฮึ
หมายความว่าอสังหาที่เราถืออยู่เนี่ย เราต้องสามารถปล่อยเช่าแล้วทำเงินให้เราได้ด้วย
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าทำเงินจากการ ซื้อขายเพียงอย่างเดียว แต่ตอนที่ มันอยู่ในมือเราเนี่ย เราสามารถปล่อยเช่าของมันได้
อือฮึ
นะครับ อย่างเช่นอสังหาที่ผมซื้อผมถือเนี่ยผมปล่อยเช่าเดือนละห้าหมื่นห้า
อื
ผมผ่อนแบงก์ประมาณเดือนละประมาณสามหมื่นกว่าบาท
ม
ผมได้ส่วนต่างประมาณสองหมื่นต่อเดือน
ค่ะ คือคือมันสามารถเลี้ยงตัวเองได้ แล้วก็กำไรมาที่เราได้ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้ ค่ะ
แล้วก็ช่วงประมาณสองปีที่ผ่านมาผมซื้อประมาณเจ็ดสิบกว่าที่แล้วฮะ
ตอนนี้เหรอคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้อยู่ในมือเจ็ดสิบกว่าที่แล้ว
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่เป็นอะไรคะ เป็นเป็นคอนโดหรือว่า
เป็นคอนโดเป็นบ้านครับ
อ๋อมีหมดเลยใช่ไหมคะ
เป็นคอนโดกับบ้าน
ทั้งคอนโดและบ้านเอ่อทำเลนี่คือเราต้องเลือกไหมหรือว่าที่ไหนก็ได้หรือยังไง
โอเคทำเลเนี่ยเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญมากๆครับ ถ้าวันนี้เนี่ย กลยุทธ์ในการลงทุนอสังหามีอยู่สองอัน คือหนึ่งซื้อเพื่อเช่า
อือฮึ
อันที่สองคือซื้อเพื่อขาย
ค่ะ
คือคุณต้องอ่านให้ออกก่อนว่าคุณเนี่ยจะไปทางไหนนะครับ ถ้าวันนี้คุณซื้อเพื่อเช่า คุณจำเป็นจะต้องดูทำเลที่ ไม่ไม่ได้ติดรถไฟฟ้า
อือฮึ
แต่คนอยู่เยอะ
อ๋อ
คือพี่ศรีนึกออกไหมครับทำเล
ค่ะ
ทำเลบางทำเลที่ไม่ได้ติดรถไฟฟ้า แต่ว่าคนอยู่เยอะมากๆ อย่างเช่นแถบรามคำแหง
อือฮึ ค่ะ
ลาดพร้าวอะไรอย่างเงี้ยครับที่มัน
อืม
คนอยู่กันแน่นๆ
คนเยอะชุมชนเยอะใหญ่มาก
ใช่
ค่ะ
ทำไมถึงติดรถไฟฟ้าไม่ดีสำหรับเช่า
อือฮึ
เพราะว่าถ้าติดรถไฟฟ้าเนี่ยราคาจะสูง
มันจะแพงขึ้นมาก
มันจะทำให้เปอร์เซ็นต์ค่าเช่านะครับ ผลตอบแทนอัตราเขาเรียกว่า
ค่ะ
rental yield เนี่ย มันต่ำกว่า
อ๋อ
นี่คือเหตุผลของมัน
นี่คือต้องวิเคราะห์ให้ได้
นี่คือเหตุผลของมัน
ค่ะนะเช่าหรือซื้อเออเช่าหรือว่าปล่อยให้เช่าหรือว่ายังไงใช่ไหมคะทีนี้ถ้าถ้าหลายคนเนี่ยอาจจะเออฟังแล้วรู้สึกยังมองตัวเองไม่ออกว่าเออชอบจริงไหมแล้วก็จะเริ่มต้นลงทุนอสังหาริมทรัพย์ได้ยังไงจะทำยังไงให้เหมือนคุณปิงนี่นะคะเอ่อให้ให้พูดถึงภาพรวมนิดนึงตอนนี้เพราะว่าถ้าใครที่ติดตามข่าวนี่นะคะหลายคนบอกว่ามันมัน
ครับ
oversupply หรือเปล่าแล้วก็ที่สำคัญคือมีคนเล่นอยู่ค่อนข้างเยอะแล้วโดยเฉพาะในช่วงปลายปีนี้จะมี เอ อี ซี เข้ามา
อันนี้นี่มีหลายประเด็นมากที่พี่ศรีพูดมาเมื่อกี้เนี่ยมีอยู่ประมาณ
ค่ะ
สามสี่ ประเด็นใหญ่ๆ
ใช่ค่ะ
นะครับ แต่ ก็เอ่อเอาประเด็นใหญ่ๆก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือเรื่องของ over supply
อ่าฮะ
ถามว่าวันนี้เนี่ย เราเราเคยได้ยินว่าอสังหา over supply จริงไหมถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่ทีนี้เนี่ยเวลาที่เราได้ยินขึ้นมาเนี่ย เราจะต้องดูก่อนว่าคนที่พูดเนี่ย เขาเนี่ยสำเร็จในการลงทุนอสังหาหรือเปล่า
อ๋อดูต้นต่อที่มา
ถ้าคนที่พูดส่วนใหญ่เนี่ย คนที่พูดแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่นะครับจะ
ค่ะ
ไม่สำเร็จในการลงทุนอสังหา
อืม
เพราะถ้าคนที่สำเร็จในการลงทุนอสังหาเขาจะพูดว่าช่วงนี้เนี่ย over supply
อือหือ
แต่ยังมีโอกาสอยู่ในทำในบางทำเล
อ๋อ
เขาจะพูดแบบนี้ คือเขาจะบอกว่า over supply จริง
ค่ะ
แต่ว่าแค่บางทำเลเท่านั้นแต่ยังมีทำเลที่น่าสนใจและก็ยังไปได้ต่อ
แต่ อือหือ อ๋อ
ยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ
เอ่ออันนี้ในมุมมองของผมนะครับผมมองว่าในประเทศไทยตอนนี้เนี่ยมีอยู่สี่ สี่ทำเลที่ไปได้ดี นะครับอันแรกคือกรุงเทพชั้นใน
ค่ะ
นะครับกรุงเทพชั้นในเนี่ยแต่ว่าอันนี้จะเป็น section ของ luxury นะครับ
อือหือ
พวกเอ่อถ้าคอนโดก็คือ
สุขุมวิทอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ถ้าเป็นคอนโดก็คือตารางเมตรละ สองแสน ขึ้นไปไอเนี้ยไปได้ดีอยู่
อ๋อค่ะ
นะครับไอสองคือเอ่อหัวเมืองใหญ่หัวเมืองใหญ่ก็คือเชียงใหม่ภูเก็ต เอ่อขอนแก่น
ค่ะ
หัวเมืองใหญ่ที่กำลังโต
อือหือ
ไอเนี้ยยังไปได้อยู่
อืม
นะครับไอสามคือเอ่อฮับที่จะมีรถไฟความเร็วสูงไปลง
ค่ะ
ไอเนี้ยยังไปได้อยู่ดีมากๆและสุดท้ายก็คือตามแนวชายแดนที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านของเรา
อือหือ ที่จะเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ
ใช่ครับสังเกตนะครับที่ดินที่เป็นชายแดนเนี่ยเอ่อยกตัวอย่างเช่นอย่างกาญจนบุรีหรือว่าทางฝั่งขวาก็จะเป็นฝั่งอีสานก็เป็นทางมุกดาหารอะไรทำนองนี้ครับ
อือหือ ค่ะ อืมแม่สอดอะไรอย่างนี้
ที่ดินเนี่ยขึ้นมาประมาณ สองถึงสามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ
ตอนนี้เหรอคะ
ถูกต้องฮะเขารอรับ เออี
อ๋อ
ซี กันเลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วยังไปได้ดีมากๆอันนี้ก็คือในมุมมองผมว่ายังไปได้ดีอยู่
อืม ค่ะไม่คือไม่คือไม่ oversupply ร้อยเปอร์เซ็นต์
คือ oversupply ไหม oversupply
อ่าฮะ
oversupply แน่ๆแต่
แต่มันต้องมีแต่อย่างที่บอกใช่ไหมอืม
แล้วทำไอ oversupply เนี่ยมันคือตรงไหนและไอตรงไหนเนี่ยที่มันยังไปได้อยู่ไอ้นี่ต่างหากที่ที่ต้องที่ต้องมองต่อไปนะฮะ
อ๋อ ค่ะ อืม
เวลาเวลาฟังคนอื่นแล้วอย่าหยุดแค่ตรงนั้น
ค่ะ
เราต้องมองไปต่อว่าแล้ว oversupply เนี่ยทำไมมันยังมีคนทำเงินกับอสังหาได้อยู่เยอะแยะเลย
เออ
ถูกไหมพี่
ค่ะมันต้องมันต้องมอง
มันมีต่อ
มองต่อไปแบบนี้ใช่ไหมคะทีนี้มามาพูดถึงคอสบ้างเกี่ยวกับการลงทุนเมื่อสักครู่ที่คุณปิงบอกว่าเริ่มต้นตัวเองเนี่ยไม่ได้ใช้เงินเลยไม่ได้ใช้เงินตัวเองเลยนะคะ
ครับ
ทำได้จริงหรือเปล่าแล้วแล้วใครจะเหมาะกับการทำแบบนี้กับการลงทุนอสังหาริมทรัพย์บ้าง
คือลงทุนแบบไม่ใช้เงินตัวเองเนี่ยผมบอกได้เลยว่าทำได้ทุกคน
ทุกคนทำได้
เน้นว่าทุกคน
ค่ะ
ไม่ว่าคุณจะทำงานประจำ
อือฮึ
หรือว่าคุณทำธุรกิจส่วนตัว
ค่ะ
หรือแม้แต่ว่าคุณเป็นฟรีแลนซ์เองก็ตามเพราะว่า
อืม
จริงๆแล้วเนี่ย คนที่ทำงานฟรีแลนซ์ทำงานอิสระเนี่ยเขาไม่คิดด้วยซ้ำว่าเขาเนี่ยจะสามารถไปกู้แบงค์ได้
อืมใช่
ถูกไหม
ถูกค่ะ
แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็คือ มันจริง ตอนที่คุณยังไม่ได้หาความรู้แต่ตอนที่คุณหาความรู้แล้วต่างหากล่ะ
อืม ค่ะ
ต่อไปต่างหากล่ะที่ทำยังไง นะครับก็ของผมเนี่ยก็จะมีอยู่ในสัมมนาที่จะเกิดขึ้น
อืม จะจัดขึ้น ค่ะในวันที่เท่าไหร่คะ
วันที่สิบเดือน เดือนเมษครับก็คือวันที่สิบเดือนห้าเดือนหน้านี้
เดือนหน้านะคะสิบพฤษภาคม
สิบพฤษภาคม
ค่ะ คอร์สนี้
ตรงกับวันอาทิตย์
อ๋อ พอดีเลย
ตรงกับวันอาทิตย์
วันหยุดด้วยนะคะ
ใช่ครับเพราะว่าก็ตั้งตั้งใจตัดให้มันลงกับวันหยุดนะฮะ
อืม มีเลือกกลุ่มเป้าหมายไหมว่าใครน่าจะเหมาะที่จะไปไปฟังสำหรับคอร์สนี้เรื่องของการลงทุนในอสังหา
โอเคก็กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่ ยังรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยกำลังมองหาอะไรบางอย่าง
อืม
แต่ว่าไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ค่ะ
นะครับเพราะว่าผมเคยเป็นมาก่อนผมมองหาว่าผมอยากสำเร็จผมอยากรวย
แต่ไม่รู้ว่าต้องทำยังไง
แต่ไม่รู้ว่ามันว่าทำยังไงและมันคืออะไรด้วยซ้ำ
อ่าฮะ
นะครับก็กลุ่มนี้เหมาะมากๆก็มาเจอผมที่คนเป็นคนที่เอ่อเริ่มต้นจากแบบนั้นจากที่ไม่รู้อะไรแล้วก็ตัวเปล่าๆขึ้นมา
ค่ะ อืม ค่ะ ได้ทุกวงการ คุณจะทำอะไรอยู่ตอนนี้มาได้หมดเลย
แล้วก็กลุ่มที่สองก็คือว่ากลุ่มที่สนใจในลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะครับ
ค่ะ
เอ่อไม่ว่าจะยังเคยลงทุนแล้วหรือยังไม่เคยลงทุนก็ตามเพราะว่าบางคนก็เคยลงทุนแล้วแต่ว่ายังศึกษาหาความรู้ได้
อือหือ ไม่พอ
ไม่พอก็คือลงแบบบางทีก็ลงตามเพื่อนอย่างเงี้ยครับอันนี้อันตรายมากนะครับ
อ๋อ ค่ะ
จริงๆการลงทุนเนี่ยเหมือนกับการขับรถ
อืม
คือคุณต้องถ้าวันนี้คุณขับรถเนี่ยคุณไม่เรียนขับรถก่อนคุณขับไปเลยเนี่ยเสี่ยงไหมฮะ
ค่ะ
เสี่ยงถูกไหม
ตายสิคะ
<laughs> คือถ้าลงทุนแล้วเนี่ยถ้าคุณเอ่อเหมือนขับรถนะครับถ้าคุณเรียนก่อนหาความรู้ก่อนแล้วคุณค่อยขับเนี่ยโอกาสเสี่ยงเนี่ยผมไม่ได้บอกว่าไม่เสี่ยงนะครับ
<laughs> ค่ะ อือหือ อืม ค่ะ
แต่โอกาสเสี่ยงเนี่ยจะน้อยกว่าการที่คุณยังไม่ได้หาความรู้เท่านั้น
อืมไอ้ความเสี่ยงตรงนี้ในการลงทุนเนี่ย มันจะบริการบริหารความเสี่ยงในการลงทุนได้ยังไง
ในเรื่องของอสังหาถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคในเรื่องของอสังหาเนี่ยวิธีการในการบริหารความเสี่ยงของมันเลยคือหนึ่ง เน้น real sector ที่เป็น
ค่ะ
real demand
ยังไงอะ
ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราเน้นอสังหาปล่อยเช่าเนี่ยจะต้องเป็นอสังหาปล่อยเช่าที่ ยังไงยังไงคนก็ต้องเช่า
อือหือ
อย่างเช่นอัตราค่าเช่าที่อยู่ในช่วง สามพัน สี่พัน
ค่ะ
แบบนี้ครับ ต่อให้เศรษฐกิจไม่ดีนะผมจะบอกให้ฟังนะครับคนบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีอสังหาไม่ดี ผมบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีอสังหาไม่ดีเนี่ยคนไม่ซื้อถูกไหมครับ
อือหือ
แต่ถ้าคนไม่ซื้อแสดงว่าคนเช่าถูกไหมฮะ
ค่ะ
แสดงว่าคนน่ะเช่าตลาดแปลว่าตอนนี้เนี่ยตลาดเช่าเนี่ยดีขึ้น
อืม
นี่คือมุมมองที่คนส่วนใหญ่ไม่ได้มองต่างหาก
ค่ะ
เพราะว่าเขาไม่มีเงินซื้อเขาต้องเช่า
อ่าฮะ
และยิ่งเช่าในอัตราที่มันเป็นสะท้อนความเป็นจริงนะครับที่คนยังไงก็ต้องอยู่อย่างเงี้ยครับเพราะมันเป็นปัจจัยสี่อยู่แล้ว
อืม ค่ะ อือหือ
ยังไงคนก็ต้องเช่า
ต้องมีอยู่แล้ว นี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องต้องได้เรียนรู้ในคอร์สนี้นะคะอ๋อนิดนึงหลายคนบอกว่าทำไมต้องมาเลือกลงทุนอสังหาล่ะ มันจะดีกว่าการลงทุนอื่นยังไง
ข้อดีในการลงทุนอสังหา ในมุมมองของผมนะครับ
ค่ะ
มีหลายข้อมาก <laughs> มีหลายข้อมาก
<laughs> ยกตัวอย่าง
เอาเอายกตัวอย่างครับ
เอ่อเอาข้อที่แบบดีเจ๋งๆเลยทำไมเราต้องลงทุนอสังหา
โอเค โอเคข้อที่ ดีที่ผมมองก็คือว่า มันเป็นปัจจัยสี่
ค่ะ
เป็นปัจจัยสี่ที่ทุกคนต้องการ แล้วมันไม่ใช่สินมันไม่ใช่ของฟุ่มเฟือยมันไม่ใช่ของที่เราไม่จำเป็น
อืม ค่ะ
ความต้องการในการอยู่อสังหาเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกปีอันนี้เป็นเรื่องจริง
อืม
ความต้องการในการเช่าในทำเลดีๆที่มันราคาแพงแล้วคน เอ่อเขายังไม่พร้อมที่จะซื้อก็มีก็มีอยู่เยอะมากเป็นเรื่องจริง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอสังหาเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เป็นการลงทุนเดียวนะครับที่คนเราเนี่ยขาดไม่ได้
อืม มูลค่ามันเพิ่มขึ้น
พี่ลองพี่ศรีลองคิดภาพว่าถ้าวันนี้เนี่ยหรืออีกห้าปีข้างหน้าเนี่ย
ทุกปี
คนไทยเนี่ยจะหยุดซื้อขายอสังหาหยุดเช่าอสังหาเป็นไปได้ไหมฮะ
อืมค่ะ
นึกไม่ออกเลยถูกไหม
ใช่
เรานึกไม่ออกเลยนะครับคนจะซื้อหยุดซื้อขายหยุดเช่าเนี่ยเรานึกไม่ออก
อืม
เพราะว่ามันเป็นปัจจัยสี่อันนี้ผมว่าเป็น ข้อเด่นที่แตกต่างจาก การลงทุนอื่น
ยังไงก็มีความต้องการอยู่ใช่ไหมคะจะจะเป็นทำเลไหนก็ตามนี่คือสิ่งที่ว่าเอ๊ะทำไมต้องเลือกลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์แล้วก็สิ่งที่สำคัญนะคะหลายคนอาจจะยังบอกว่าไม่ได้ใช้เงินตัวเองเลยเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมอันนี้กล้าท้าพิสูจน์
ที่เราจับไม่ได้
คุณปิง
ผมทำสัมมนานี้มาประมาณเกือบห้าปีแล้วครับ
ค่ะ
ผมสอนคนประมาณหลายพันคน
ค่ะ
แล้วก็ผมสอนทำให้คนเนี่ยสามารถมีเงินล้านแรกเนี่ยมากกว่าหนึ่งร้อยคนแล้ว
อือหือ
นะครับอันนี้คือเอ่อวิธีที่ผมกำลังจะพูดเนี่ย เรียกว่ามันเป็น proven strategy
ค่ะ
คำว่า proven strategy หมายความว่าเป็นเอ่อเทคนิคที่พิสูจน์มาแล้ว
ว่าได้จริง
ว่ามันทำได้
อืม กล้าพิสูจน์ วันที่สิบพฤษภาคมนี้ต้องไปฟังใช่ไหม
ก็สำหรับคนที่สนใจ
สนใจนะคะเอ่อมีวิทยากรคุณปิงคนเดียวหรือว่ามีมี
ใช่ครับคนเดียวครับ
คนเดียวเลยใช่ไหมคะ กี่ชั่วโมงคะ
ก็เราเริ่มตั้งแต่เก้าโมงเช้า
ถึง
หกโมงเย็นครับ
โอ้พูดคนเดียวนี่เหรอคะ
ใช่ครับเพราะว่าเอ่อสิ่งที่คุณจะได้รับในสัมมนานี้นะครับ
ค่ะ
หลักๆเลยก็คือหนึ่งเทคนิคในการลงทุนอสังหา
อือฮึ
โดยที่ไม่ต้องใช้เงินของตัวเอง
ค่ะจากประสบการณ์
ซึ่ง ซึ่งเป็นไฮไลท์ที่คนอยากจะ
จริงๆอยากรู้มาก
รู้มาก
ค่ะ
ว่าถ้ามันทำได้จริงเนี่ยนะ
อือฮึ
มันจะ มันจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นขนาดไหน
โอ้โหพิสูจน์ให้เห็นนะคะ
ถูกไหมฮะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่จะได้เรียนรู้ก็คือว่าคุณจะได้เรียนรู้เทคนิคในการเลือกอสังหา
ค่ะ
ว่าอันไหนเนี่ยมันน่าซื้ออันไหนไม่น่าซื้อ
อืม ค่ะ
เพราะว่าเวลาเราไปเจออสังหาอย่างนี้ครับสมมุติว่าเราเจอบ้านเนี่ย แถวนี้สามล้านแถวนี้ห้าล้านแถวนี้แปดล้าน
อือฮึ
อันไหนถูกแพงอ่ะ
เออ
เราไม่รู้
ใช่ไหมเปรียบเทียบยังไงอะ
มันไม่ได้เปรียบเทียบที่อันไหนราคาต่ำกว่านะครับถูกแพงมันเปรียบเทียบที่มูลค่าของมันแล้วก็ทำเลของมันต่างหาก
อ่าฮะ ของมัน หลังจากที่เราซื้อหรือลงทุนไปแล้วใช่ไหมว่ามันมีมูลค่ามากน้อยแค่ไหนโอ้น่าสนใจแม่นะคะอ่ะปิดท้ายคุณปิงจะบอกอะไรสำหรับท่านผู้ฟังที่ติดตามแล้วก็ยังแบบ
ถูกต้อง
จะไปฟังดีไหมมันจะได้ผลมันจะเอ่อจะจะจะเก่งหรือว่าจะเฮงเหมือนกับคุณปิงหรือเปล่าอย่างเงี้ยมีมีคนคิดแบบนี้เยอะ
ใช่ครับก็เอ่อหลายคนคิดว่าโหย ผมอาจจะ หลายคนหลายคนเนี่ยคิดว่าตัวเองเนี่ยอาจจะแบบว่ายังไม่เก่งไม่มีเงินทุนไม่มีความรู้จะทำได้หรือเปล่าผมจะบอกอย่างนี้ครับ
ค่ะ
เอ่อว่าวันนี้เนี่ยชีวิตในการลงทุนนะครับเอ่อไม่มีเงินเนี่ยเรื่องเล็ก
อือฮึ
แต่คิดเล็กเรื่องใหญ่
คิดเล็กเรื่องใหญ่
ใช่ครับคือวันนี้นะถ้าตัวฉันเองคิดว่าฉันไม่มีเงินเนี่ย บางคนเนี่ยคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้วแต่จริงๆผมบอกให้ว่าเป็นเรื่องเล็กมาก
อือฮึ อืม
ไอ้ที่คุณคิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่เนี่ย
ค่ะ
ไอ้เนี่ยแหละเป็นปัญหาของคุณมากกว่า
ถ้างั้นต้องคิดใหญ่เข้าไว้
ใช่ครับเอ่อที่ผมแนะนำนะครับก็คือว่าคุณจะต้องหาความรู้อยู่ตลอด
นะคะ อืม
เพราะว่าวันนี้เนี่ยอย่างเดียวเลยที่จะทำให้คุณเนี่ยออกมาจากพื้นที่ที่คุณเป็นได้ก็คือหาความรู้เพิ่ม
ใช่นะคะ มีเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นในวันที่ สิบ พฤษภาคมนี้ตลอดทั้งวันเนาะ เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็น
หกโมงเย็นเลยครับพี่
ฮะหกโมงเหรอคะ
หกโมงเย็น
โอ้โห นี่คือสุดยอดเลยนะคะ
แล้วก็ จะบอกว่าให้บางคนก็ให้เตรียมเวลาเผื่ออีกหน่อยด้วยเพราะว่า
ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาก็จะอยู่คุยกับผมตอนสุดท้ายสำหรับคนที่อยากคุยต่อ
อ๋อ
อีกสัก
อาจจะเที่ยงคืนนะ
<laughs> ผมเคยอยู่ถึงตีสองครับ
จริงเหรอคะโอ้นี่คือประชด
คนไม่ยอมให้กลับ
ก็คือคุยอยากคุยใช่ไหม อันนี้ได้เลยนะคะ คือท่านผู้ฟังคะดูหน้าจากคุณปิงแล้วใจดีอ่ะเป็นคนใจดี เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ว่ากันนะคะสำหรับวันที่ สิบ พฤษภาคมนี้ ใครอยากจะคุยอยากจะเจอนะคะเอ้ยถามว่าทำได้หรือไม่อย่างไรนะคะ การเป็นนักลงทุนอสังหาริมทรัพย์เนี่ยลงทุนโดยไม่ใช้เงิน เพราะฉะนั้นก็ต้องติดตาม ที่บอกไม่ใช้เงินคือไม่ใช้เงินตัวเองนะคะ อันนี้อย่าเข้าใจผิดว่าไม่ใช้เงินอะไร วันนี้ขอบคุณมากค่ะ คุณปิงคุณขวัญชัย ยิ่งเจริญถาวรชัยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ